วันนี้ส้มตำนะครับ โอ้โห อีป้อยแม่เปลี่ยนไป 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 อีป้อย ไมค์ผมเสียทุกคน โคตรเซ็งเลย ซีผมนะ ช่วยเปย์ของขวัญมาละคนละ 1 บาทนะทุกคน ผมจะเอาตังค์ที่ทุกคนเปย์ผมเนี่ยไปซื้อไมค์บลูทูธนะ เพราะว่าไมค์บลูทูธแม่งแพงมากทุกคน ใหญ่ๆโตๆเลย ข้าวเหนียวผมหุงผิดวิธี คือผมดูข้าวเหนียวแล้วข้าวเจ้าไม่ออกไง ผมก็เลยเอาข้าวเหนียวไปหุง ใส่หม้อหุงข้าวต้มน้ำ ใส่น้ำหนึ่งข้อ ออกมาเป็นแบบนี้เลยทุกคน ล้ำมาก แบบนี้นะ ดูเหงื่อผมดิ กินเผ็ดนิดนึงนี่เผ็ดมากเลยช่วงนี้ผมติดหวาน เจอกันใหม่
いいねをしてもらうためのおしゃれじゃない。今日を自分らしくご機嫌に過ごしたい。撮ること会うこと日々の小さな幸せ。一つ二つ選ぶように身にまとった。SNS のおかげで幸せの種を得る。